สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ดอกสร้อยพรสุรีนะคะ สวยๆเลยนะ นี่นะคะ ใส่เหรียญทีหลังได้ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะ สองสี สีละแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรนะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้นะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะ จับมา เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งพับเฉียงขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานมาทับด้านบน ล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ นะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สามนะคะ พาดข้ามสามเส้นไปนะ จับพาดข้ามสามเส้นค่ะ พาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้น พาดข้ามสามเส้นไปค่ะ นี่ค่ะ เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี้นะคะ เส้นนี้ค่ะ ผ่านมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามไป นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไป หนึ่ง สอง สาม นะคะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะ พับมาด้านหลังนะคะ พับกลับไปแบบนี้นะ สอดหน้าตัวเองนะคะ ลอดสามเส้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี้นะ ลอดสามเส้นไปแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ สอดลอดสามเส้นไปค่ะ นี่นะคะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบ เซนติเมตรค่ะ สองสี สีละแปดเส้นนะคะ นี่นะ เอาสีโอรสไว้ด้านล่างนะคะ สีม่วงไว้ด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันนะคะ แล้วเราก็สอดลอดไป หนึ่ง สอง สาม นี่ค่ะ สอดลอดไปให้สุดเลย นะคะ จับขึ้นด้านบนค่ะ พับลงมานะคะ บิดคว่ำมาแบบนี้ บิดมาแบบนี้นะคะ นะ แล้วก็สอดลงตรงนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ จับเส้นริบบิ้นนะคะ จับขึ้นด้านบนนี้ค่ะ พับลงมานะ สอดรูนี้ค่ะ นี่นะคะ ดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ นะ ปลายริบบิ้นเราไปคนละทางนะคะ แบบนี้นะ เราก็ตัดปลายริบบิ้นให้เสมอกันนะคะ ให้ไปทางเดียวกันนะ นะคะ ได้แบบนี้นะ ตัดเส้นริบบิ้นมา จับริบบิ้นขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะ บิดมาแบบนี้นะคะ บิดโค้งมากลับมาด้านนี้ นะ แล้วก็บิดคว่ำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ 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 ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะ พอเสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เปิดเส้นริบบิ้นมา พับมาด้านนี้ค่ะ ปิดมาแบบนี้ ปิดคว่ำแบบนี้นะคะ สอดรูนี้ นี่ค่ะ ก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นนะคะ ให้เหลือแค่พอสอดเก็บนะ ค่ะ แล้วเราก็พับสอดขึ้นไปเก็บ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกสร้อยพรสุรีนะคะ สวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทริปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ